ดาวอุจจาภิมุข อุจจาภิมุข แปลว่า ดวงดาวที่อยู่ข้างหน้า ขึ้นหน้าลำหน้า หรือเกินหน้าออกไปจากตำแหน่งดวงอุด ถัดไปข้างหน้าราศีหนึ่ง ซึ่งโคจรออกไปใหม่ๆ มีองศาน้อยมาก แต่แสงของอุดยังไม่หมดไป ยังให้ผลดีอยู่ ฉะนั้น ดาวที่เป็นอุจจาภิมุข จึงเป็นดาวที่ให้คุณหย่อน เพราะเป็นดาวที่อยู่ในเกณฑ์จะลดลงต่ำมา แต่ก็เป็นดวงดาวที่ให้คุณอยู่บ้างโดยไม่ต้องสงสัย แต่ก็ให้คุณหย่อนไม่เต็มที่เหมือนอุจจาวิลาศ ดังนั้นดวงดาวที่เป็นอุจจาภิมุขจึงให้คุณในทำนอง ทุกขลาภก็ได้ และให้คุณต่างๆกัน อาทิตย์เป็นอุจจาภิมุข 1. ส่งผลให้เจริญรอบรู้วิชาการ 2. มีทรัพย์สมบัติ 3. มีเพื่อนฝูงดี จันทร์เป็นอุจจาภิมุข 1. ให้คุณทางมีทรัพย์สิน 2. มีญาติบริวารมาก 3. เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป อังคารเป็นอุจจาภิมุข 1. ให้คุณและส่งผลดีในทางมีเกียรติชื่อเสียง 2. ชอบงานใช้อำนาจ 3. ใจร้อน ใจเร็ว 4. จะมีโภคทรัพย์ด้วย พุธเป็นอุจจาภิมุข 1. ให้คุณดีในทางรูปสมบัติและทรัพย์สมบัติ 2. บริวารบุตรหลานดีมาก 3. เป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ เข้าไหนเข้าได้ พฤหัสเป็นอุจจาภิมุข เทียบเท่ากับเป็นอุจเฉพาะดาวนี้ 1. ให้คุณทางมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ 2. เป็นผู้รอบรู้ ฉลาด สามารถ และมีสติปัญญาสูง 3. จะร่ำรวย ศุกร์เป็นอุจจาภิมุข 1. ให้คุณนักเป็นผู้รอบรู้คดีโลกคดีธรรม 2. จะมีทรัพย์สินเงินทอง 3. รูปร่างท่าทางดี เรียบร้อยเป็นส่วนมาก เสาร์เป็นอุจจาภิมุข 1. ให้ผลดีทางมีทรัพย์และมีอำนาจ 2. เป็นที่นิยมนับถือของคนทั่วไปด้วย ราหูเป็นอุจจาภิมุข 1. ให้คุณทางชนะศัตรู 2. ใจกล้าหาญ 3. มีอำนาจ ปกครอง บังคับบัญชา 4. จะมีทรัพย์ด้วย หลักพยากรณ์ ดวงอุจจาภิมุข ดวงอุจจาภิมุข ถ้าได้สถิตอยู่นำหน้าลัคนาในดวงชะตา คืออยู่ในภพกดุมภะ หรือเป็นศูนย์พาหะ ย่อมให้คุณเด่นในทางมีอำนาจ และร่ำรวยโภคทรัพย์สมบัติ เพราะภพที่สองหมายถึง ทรัพย์สินเงินทองรายได้ และถ้าอยู่ในภพ11ลาภะ หมายถึงลาภผล เงินทองด้วยเช่นกัน ตำแหน่งดาวที่เป็นอุจจาภิมุข ถ้าเล็งกับดาวเกษตร จะเกิดพลังงานที่ดีขึ้นกว่าปกติธรรมดาทันที ความหมายคือ ดาวที่เป็นอุจจาภิมุขอยู่ในเรือนเกษตรใดแล้ว ดาวในเรือนเกษตรนั้นไปเล็ง หรือเรียกว่า ปักเกษตร จึงให้คุณดีเด่นเหมือนกัน ถ้าเล็งกับดาวอื่นๆ นอกจากดาวเกษตรเจ้าเรือนราศีอุจจาภิมุขแล้ว ย่อมถือว่าอ่อนกำลังลงทั้งสิ้น ไม่มีข้อยกเว้นใดๆ สำหรับดาวอุจจาภิมุขคู่ที่เล็งตรงกันข้ามในราศีต่างๆ แต่ละคู่ก็น่าจะมีอิทธิพลสูงขึ้นอีกเป็นทวีคูณ เช่นกับดวงอุจจาวิลาสคู่ หรือดวงอุดคู่ ทั้งนี้เพราะตำแหน่งดาวคู่ที่เล็งกันนั้น เป็นดาวคู่ธาตุ คู่สมพลบ้าง จึงส่งผลสูง เรือนภพที่ดีสำหรับดวงดาวอุจจาภิมุขคือเรือนที่ 1 เรือนที่ 4 เรือนที่ 5 เรือนที่ 7 เรือนที่ 9 เรือนที่ 10 เรือนที่ 11 ให้ผลดีมาก หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ